ที่วันนี้กลับมาพูดถึงเรื่องโรคเบาหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ว่าวันนี้เสียชีวิตนะคะ เป็นรายที่ หกสิบ ของประเทศไทยนะคะ ก็เขาก็มีอาการโรคเบาของโรคเบาหวานประเภทที่สอง หรือว่า Diabetes Type ทู นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าผู้เสียชีวิตที่ผู้ป่วยโรคโควิดที่เสียชีวิตวันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุเนาะ อายุประมาณ หกสิบหก ปีนะคะ แล้วก็ป่วยโรคเบาหวานร่วมด้วย การที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยมันทำให้ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันลดลงด้วยนะคะ ที่เราจะไปต่อสู้กับ เชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีโรคที่แทรกนะคะ เช่นโรคไตนะคะ การเป็นเบาหวานที่เราไม่คุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่คุมน้ำหนัก ไม่คุมให้น้ำหนักตัวเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ก็อาจจะมีโรคไตแทรกนะคะ ลำไส้ใหญ่ก็ก็ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีถึง เรติโนพาธีนะคะ คือตาสายตานะคะ อาจจะบอดนะคะ เพราะฉะนั้นการคุมน้ำตาล ค่ะ วันนี้ก็ขอกลับมาพูดถึง เรื่อง diabetes type ทู อีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่าเบาหวานระยะแบบที่สองนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราไม่สามารถควบคุม blood sugar level นะคะ ในเลือดของเรานั้นนะ มันก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า neuropathy นะคะ เกิด nerve damage นะคะ ก็คือเส้นประสาทเนี่ยมันเสื่อมนะคะ แล้วเพราะว่า เลือดเนี่ยมันมันข้น เพราะว่ามีน้ำตาลในเลือดเยอะ มันก็จะไม่ไปเลี้ยงตาม capillaries นะคะ capillaries มันก็จะแข็งตัว แล้วก็เลือดเดินไม่ดี ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงทิชชู่ต่างๆนะคะ กล้ามเนื้อของเรานะคะ ส่วนปลาย เช่น ปลายมือปลายเท้า แล้วก็เกิด nerve damage ก็คือเส้นประสาทเสื่อม เราก็จะไม่มีความรู้สึก ทำให้เรา no feeling เวลาไปหยิบไปจับหรือไปเดินไปเหยียบอะไร มันก็จะเกิดแผลได้ง่ายนะคะ แล้วก็ capillaries เรามันติดขัดเนาะ มันก็ทำให้ทิชชู่เราเสียเป็นเนื้อตาย ก็ต้องมีการไปผ่าตัดเอาเนื้อที่เสียออก การคุม blood sugar level นะคะ หรือระดับน้ำตาลในเลือดนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเนาะ เราต้องงดอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรืออาหารที่มีรสหวานนะ เพราะว่าการที่เราเป็น diabetes type ทู นะคะ หรือเบาหวานประเภทที่สองนั้น คือร่างกายของเราเนี่ยเดิมทีเนี่ยมีความปกติทุกอย่างเลยนะคะ ใน pancreas นะคะ สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ปกติเลย แต่เพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ประมาณสัก สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เราก็มีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น เริ่มจะตัวใหญ่ ทำให้มีไขมันมาก พอมีไขมันเนี่ยมันก็เข้าไปทำลายระบบการผลิต อินซูลินนะคะของ pancreas หรือว่า ตับอ่อนนะคะทำให้เราผลิตอินซูลินออกมาได้น้อยๆนะ มันก็ทำให้มันไม่สามารถที่จะดึงน้ำตาลในกระแสเลือดนะคะ ไปเปลี่ยนเป็น energy ไปเปลี่ยนเป็นกลูโคสเพื่อไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย มันก็เลยทำให้เราเกิดเบาหวานประเภทที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคุมน้ำตาลคุมน้ำหนักค่ะ ค่ะก็ที่หมอได้มาทำคลิปนะคะ ก็เพื่อที่จะส่งความรักความปรารถนาดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องนะมีสุขภาพดีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ช่องเราก็เป็นช่องน้องใหม่ใน TikTok นะคะ ส่วนหมอก็จะพยายามเอาเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของ เสริมความงามด้วยนะคะ เอามาเสริมแทรกให้เพราะว่าเรารู้ว่าหลายๆท่านเนาะก็อยากจะมีหน้าสวยหน้าใสสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะก็ทำให้ด้วยใจนะคะ แล้วเราก็จะตัดเอา ใน TikTok เนี่ยเอาไปรวมๆไว้ในทาง YouTube นะคะ Channel นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Page เนาะหมอสาวเล่าเรื่องนะคะ ซึ่งก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีเนาะแล้วก็มีความสุขความเจริญร่ำรวยนะคะ ทุกท่านคิดสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ